คำทำนายชาวราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน สภาวะจิตของคุณในช่วงเวลานี้ กล่าวได้ว่า ตกอยู่ในสภาวะที่ทุกข์ใจกับเรื่องราวในอดีต ทุกข์ใจกับปัญหาเดิมๆ เรื่องราวเก่าๆที่วนกลับมาให้คุณได้ประสบพบเจออีกครั้ง ครั้งนี้คุณได้เตรียมการไว้อย่างดี ใจเย็นไม่รีบร้อนตัดสินใจ บุ่มบามออกไปเผชิญกับปัญหา แต่คุณก็ยังพลาดท่าเกิดความผิดพลาดโดนเล่นงานจนได้ เมื่อเจอหลายๆครั้ง คุณเริ่มทนไม่ไหว อยากจะหลีกหนีไปให้ไกลจากที่ที่คุณอยู่ และการเฝ้ามองว่าเมื่อไหร่อุปสรรคและปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่จะพัดผ่านไป มันเป็นอะไรที่ทรมานสำหรับคุณในช่วงเวลานี้เหลือเกิน และในช่วงเวลานี้ยังพบว่า สมองของคุณได้แต่คิดวนเวียนจนทำให้ใจต้องตกอยู่ในอารมณ์ ทุกข์ใจ อยากหนี รอคอยความหวัง ซ้ำเติมความผิดพลาดของตน ท้อแท้ และความเบื่อหน่าย จนในที่สุดคุณก็เริ่มนึกโกรธและโมโห ทั้งต่อตัวคุณเอง รวมถึงใครๆ ที่มีส่วนทำให้คุณต้องตกอยู่ในสภาวะแบบนี้ เสียงกระซิบจากพระพิฆเนศได้สื่อมาถึงคุณ ท่านต้องการจะบอกกล่าวกับคุณให้คุณได้รับรู้ว่า แท้ที่จริง คุณกำลังตกอยู่ในช่วงที่กำลังค้นหาตัวตนภายใน เพื่อหาคำตอบว่าเหตุใดทุกสิ่งทุกอย่างจึงเกิดขึ้นกับคุณณขณะนี้ ซึ่งคำแนะนำที่คุณปรารถนานั้นมีอยู่แล้วภายในตัวตนของคุณจากญาณอย่างรู้ของคุณ ดังนั้นจงทำงานร่วมกับพระพิฆเนศเพื่อการเข้าถึงความรู้ภายใน ด้วยการทำสมาธิ โดยคุณไม่ต้องมองหาท่านหรือถามหาท่าน คุณเพียงแค่มุ่งทำกิจตรงหน้าก็พอ ด้วยการพิจารณาทบทวนในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างรอบคอบ แล้วนำมาประเมินด้วยตนเอง และเมื่อไพ่พระพิฆเนศใบนี้ปรากฏ มีความหมายว่า ครูบาอาจารย์กำลังเฝ้ารอคุณ ให้คุณเข้าถึงญาณหยั่งรู้ภายใน ซึ่งจะเกิดขึ้นจากจิตที่สงบเท่านั้น และคุณต้องเดินเข้าหาตัวตนภายในอย่างลำพังด้วยตัวคุณเอง ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวในช่วงแรกๆ แต่จะไม่รู้สึกเดียวดายอย่างแน่นอน เพราะคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทาง ฉะนั้นอย่าได้อยากรู้อยากเห็นและอยากสัมผัส แต่จงใส่ใจที่จะดึงจิตให้เข้าสู่ทางของความสงบ จากนั้น จงพิจารณาทบทวนตามที่ได้แนะนำไว้ข้างต้น ก็จะทำให้คุณค้นพบกับทางออกของใจด้วยญาณหยั่งรู้จากภายในของคุณเอง ในเดือนธันวาคมนี้ ชาวราศีพฤษภพึงเฝ้าระวังการยึดมั่นถือมั่นในความขุ่นเคืองและความโกรธ ซึ่งจะเป็นตัวขัดขวางการพัฒนาและเติบโตทางจิตวิญญาณ อันความโกรธนั้นเป็นหนึ่งในอารมณ์ที่รุนแรงและมีอำนาจทำลายล้างมากที่สุดของมนุษย์ ซึ่งตรงข้ามกับการให้อภัยที่เต็มไปด้วยพลังอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งมีความสามารถในการรักษา เยียวยา ฟื้นฟูจิตใจ และยังเป็นใบเบิกทางให้จิตได้เข้าถึงซึ่งความสงบได้ง่ายขึ้น